ครับดึกๆพามาทำอาหารแบบ ง่ายๆครับหลังเลิกงานอีกแล้วเช่นเคย นะครับใส่กระเทียมสับไปครับพริกแกงตามลงไป นะครับเมนูนี้เมนูง่ายๆอีกแล้ว เหมือนเคยครับแบบฉบับไวๆนะครับ ไม่ต้องช้าครับลีลาไม่ได้ครับดึกแล้วดึกแล้ว <laughs> เอาเมนูนี้ไปเลยนะครับปีกไก่ผัดพริกแกง นี่ครับ หลังจากคั่วพริกแกงให้หอมแล้วก็เติมน้ำลงไปครับ นี่นะครับน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะครับสีพริกแกงแบบนี้ ครับรับรองเมนูนี้อร่อยติดใจครับ นะครับนี่ครับปีกไก่ครับเป็นปีกเต็มนะครับ ครับเดือดแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป นะครับผงชูรส ขาดไม่ได้เลยนะครับของแซ่บของนัวนี่ ขาดไม่ได้ครับตามด้วยตัดไปด้วยน้ำตาลสักหน่อยครับ นะครับ น้ำตาลเสร็จแล้วก็ ผงรสดีครับผงปรุงรส น้ำมันหอยครับขาดไม่ได้เลยเมนูนี้มันจะเป็นแบบ จุยซี่จุยซี่หน่อยครับนี่นะครับ สุกแล้วก็นี่ครับใบโหระพาครับ เมนูนี้อีกเช่นเคยครับง่ายๆสไตล์เลิกงานครับ นี่นะครับใส่ใบโหระพาลงไปครับ นะครับจัดจานออกมาโอ้สวยหรูเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลงให้เรื่อยๆครับ ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ